สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรครับ และคุณผู้ชมครับ สมุดโคจรสัปดาห์นี้เป็นสมุดโคจรพิเศษครับ นี่คือสมุดโคจร Healthy Rally Trip ครั้งที่ สอง กับการเดินทางท่องเที่ยวผจญภัยเชิงอนุรักษ์พิทักษ์สิ่งแวดล้อม เส้นทางกรุงเทพสระแก้ว ปราจีนบุรีครับ และขณะนี้พวกเราก็มารวมตัวกันอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางกับเพื่อนร่วมโคจรของเรา แต่คอนเซปต์ในการเดินทางในทริปนี้นั้น เรียกว่าต้องเป็น buddy เพื่อนซี้และแน่นอนครับ ผมก็ต้องมีเพื่อนซี้ของผมไปด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศภายในบริเวณงานกันดีกว่า นี่คือบูธหลักของเราครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ของกิจกรรมสมุดโคจร Healthy Rally Trip ครั้งนี้ ดูแลมากกว่าการประกันชีวิตไทยประกันชีวิตครับ วันนี้ก็จัดมาครับของรางวัลเยอะแยะมากมายหลากหลายเหลือเกินนะ เป็นรางวัลใหญ่นะฮะ อันนี้คาดหวังไว้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
นอกจากรางวัลนี้ยังมีรางวัลอื่น ๆ อีกมากมายครับ และนี่แหละครับเรื่องราวของไทยประกันชีวิต เดี๋ยวไปดูบูธต่อไปครับ คิดว่าเพื่อนซีน่าจะรออยู่ด้านหน้าตามมาครับ โอ้โห มาถึงบูธบูธนี้ครับ จัดได้ว่ามีความน่าสนใจมาก ๆสวัสดีครับ
เนี่ย อะไรครับเดี๋ยวสวัสดีครับเอ้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เออ
มีแรลลี่อะไรแปลกๆเงี้ยทำไมไม่บอกผม
อ้าวทำไมล่ะครับ
ก็ผมเนี่ยตัวยงเลยครับ แล้ววันนี้นะครับคุณภาพของเรานอกจากพาพี่จ๊อบไปเที่ยวทั่วโลกเนี่ย
ครับ
วันนี้เขายังมาจัดบูธแรลลี่ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายแจกของรางวัลด้วย
แล้วก็วันนี้มีมาแจกรถทุกคันเลย
โอ้ขอบคุณมากครับพี่จ๊อบพี่จ๊อบได้หรือยังครับ
ยังไม่โอ้ได้ได้เลยครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับผม นี่ คู่สีคุณมียัง
จริงๆแล้วผมมี buddy อีกท่านหนึ่ง
มีเหมือนกัน
สีเลย
เหรอ
ก่อนที่ไปเจอ buddy ผมเนี่ยผมขอแนะนำซุ้มนี้ก่อน
นี่คือ
ซุ้มของทททที่มาจัดกิจกรรมแรลลี่ของเราด้วย
เรียกว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่น่าสนใจมากๆในเรื่องของการที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรา
ใช่ครับผม เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนครับ
อยากรู้ข้อมูลที่ไหนอยากไปอะไรยังไงโทรมาหนึ่งหกเจ็ดสองจบข่าวเลย สุดยอดมากๆเลยทีเดียว
ครับผม
แม่
น้ำค่ะ น้ำอร่อย อร่อย
เขากำลังหมายถึงคุณ
อ๋อนี่นี่นี่
ให้ให้ให้
หรือเปล่า
บัดดี้
อันนี้บัดดี้นี่บัดดี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมรู้จักคนนี้ และนี่คุณมาอยู่ในซุ้มของ
น้ำดื่มคริสตัลเราจะบอกนะคะว่าน้ำเนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยขับของเสียและทำให้เกิดสมดุลในร่างกาย
ถูกต้อง
เมื่อเราดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วนะคะ เราเนี่ยก็จะดูดีจากภายในสู่ภายนอกนั่นเอง
คู่ซีผมอยู่นี่คู่ซีพี่จ๊อบ
เออ
เดินต่อไปเรื่อยๆ น่าจะมีเพื่อนซีผมอ่ามาแวะตรงนี้ก่อนอีกหนึ่งผู้สนับสนุนของเราครับ สีเบเยอร์ มีของรางวัลเข้ามาแจกเยอะแยะมากมาย มีทั้งน้ำ มีทั้งพวงกุญแจตุ๊กตา แต่ว่าช่องที่ไม่มีแจกเนี่ย น้อยมากอ่ะ ใครตกนี่ถือว่าซวยสุดๆ เอาเป็นว่าอย่างนี้ไหมเพื่อนซีกัน
จ้ะ
ใครจะเป็นคนขับยังตกลงกันไม่ได้ ถ้าเกิดว่าใครตกไม่มีของรางวัล คนนั้นเป็นคนขับ โอเคไหมแฟร์ๆอ่าไป
หนึ่งสองสาม ปึ๊บปึ๊บฮ่าฮ่า
อย่าตกติกนะ
พร้อมไป
อ่ะ
เฮ้บ
แล้วมันมาลงเนี่ย
ไปแล้ว อ้าว นี่ นี่ คุณคือ โชเฟอร์คุณเป็นคนนั่งที่มีบุญมากๆ
ได้ เหรอ
แล้ววันนี้สีเบเยอร์ก็นำสีเบเยอร์เนี่ยมามอบเพื่อนำไปทำกิจกรรมดีๆร่วมกันกิจกรรมดีๆที่ว่านั้นจะเป็นอะไรต้องตามไปดูกันต่อไปและคุณมีคู่สีกันไปที่เรียบร้อยผมก็เรียกว่านัดเอาไว้เหมือนกันอยากเจอเขาหรือยัง
อยากเจอมาก
อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อันนี้เป็น buddy พี่
เดี๋ยวพี่จะบอกว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อะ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  อะอุ๊ยแอมใครแอม
ใครครับคู่สีพ่อ
อ่า
แล้วมีเบอร์แม่นะครับ
มีเบอร์แม่
คู่สีพี่คือ
อี
อี
นี่คู่สีผมแล้วนี่ใครครับสองคนนี้
ไม่รู้
อ้าวแล้วคุณไปมั่วเขาทำไมเนี่ย
นี่นี่นี่แต่ว่าเคนโดมาทำอะไรตรงนี้
โดอยากรู้ว่าโดเคยไปที่ไหนมาบ้างแล้วครับ
อ๋อที่โครงการหลวงแบบนี้
ครับ
เออเดี๋ยวพาเข้าไปดูกันนิดนึงดีกว่าว่าภายในพื้นที่โครงการหลวงของเรามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างและนี่แหละครับคุณผู้ชมครับโครงการเที่ยวตามรอยพ่อเรียนรู้วิถีชีวิตพอเพียงโดยมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับเมเจอร์และรายการสมุดโคจรรวมถึงกลุ่มพันธมิตรอีกด้วยเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าฮะ
หนูเพิ่งรู้ว่ามีโครงการหลวงแบบเป็นแผนที่และกระจายตัวขนาดนี้เลยเหรอคะ
ถูกต้องครับนี่แค่โซนเดียวจริงๆแล้วจะมีเส้นทางท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมาย
ก็เป็นโครงการของพ่อหลวงที่ทำให้กับพวกเราแล้วก็ไปเรียนรู้กัน
ผมได้คู่ซีแล้วคุณมีคู่ซีแล้วก่อนที่จะออกเดินทางกันไปนั้นเพื่อความปลอดภัยเราต้องมีการตรวจสุขภาพร่างกายจากที่ปรึกษาทางด้านการโคจรของเรากันก่อนมีทั้งเครื่องตรวจความดันเครื่องวัดกำลังแรงบีบของมือมีการประเมินอายุหลอดเลือดวัดความเครียดและก็เครื่องตรวจแรงยืดหยุ่นของหลังและนอกจากที่วันนี้นะครับโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์จะมาตรวจสุขภาพร่างกายให้กับพวกเราแบบไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้ววันนี้ยังได้รับเกียรติจากนายแพทย์ภารดรกุลเกลี้ยงครับรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ที่จะมามอบชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับพวกเราทุกคนด้วยครับ
ค่ะ
ก็สำหรับความปลอดภัยนะครับ เป็นยาสามัญแล้วก็พวกจะมียานวดยาอะไรเวลาขับรถอาจจะผ่อนคลายได้นะครับ
โอ้อันนี้ครับเรียกว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวครับรับไปคนละหนึ่งชุดขอบคุณครับคุณหมอครับพร้อมกันแล้วหรือยังครับ
พร้อมแล้
เอาละครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ออกเดินทางกันเลยครับ
ว เย้พวกเราไปเลย
คุณผู้ชมครับและขณะนี้ครับเรากำลังออกเดินทางจากกรุงเทพสู่อุทยานแห่งชาติปางสีดาครับ
อีกนานไหมครับพ่อ
อีกไม่ไกลก็ถึงแล้วล่ะครับคุณเคนโด
ถ้าไปถึงมีอะไรให้เราทำบ้างครับ
คุณเคนโดครับที่นู่นเนี่ยมีเกมมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเกมนี่สารพัดสารพันเกมเลยทีเดียว
อ๋อดีเลยพ่อรู้ชอบเล่นเกมอยู่พอดีรีบไปเลยครับ
เอาละคุณผู้ชมครับระหว่างทางครับมาแวะเล่นเกมแล้วก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจครับนี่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 กิจกรรมอะไรครับผม
และที่เห็นนี่คือเกมแฟนพันธุ์แท้โครงการหลวงที่จัดขึ้นโดยเมเจอร์นะครับกิจกรรมก็คือว่ามีภาพอยู่สิบภาพถ้าเกิดเปิดมาเป็นภาพโครงการหลวงปุ๊บให้ตอบตามภาพนั้นว่าโครงการหลวงเป็นชื่อของอะไร
โครงการหลวงที่ไหน
อ่าถ้าเปิดมาปุ๊บเป็นภาพพวกเราให้ตอบว่าสมุดโคจรนะครับ
โอ้ ง่ายๆ
ถ้าตอบถูกเนี่ยได้แผนภาพละสองคะแนน
โอ้มีขนมคะแนนให้กัน
พร้อมนะคะคุณพี่ เริ่มค่ะ
อินทนนท์ปังดะสมุดโคจรอ่างค้าง
เออ
สมุดโคจร
นี่แค่กิจกรรมแรกยังสนุกสนานขนาดนี้ช่วงหน้ายังมีกิจกรรมรออยู่อีกเพียบเลยทีเดียวครับแต่ก่อนออกเดินทางกันต่อตอนนี้ไปชมเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนในสังคมและสิ่งแวดล้อมที่น้องสาวคนสวยของผมนำมาฝากกันก่อนดีกว่าครับ กลับมาโคจรกันต่อครับเรายังอยู่กับทริปการเดินทางสุดพิเศษสมุดโคจร Healthy Rally Trip ครั้งที่สองท่องเที่ยวผจญภัยเชิงอนุรักษ์พิทักษ์สิ่งแวดล้อมบนเส้นทางกรุงเทพสระแก้วปราจีนบุรีครับ
แจ้งทราบแจ้งทราบขณะนี้กำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้ว
รับทราบ พี่จอบคะต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อะคะเปลี่ยน
จากนี้ใช้ระยะเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงจะเดินทางถึงเปลี่ยน
รับทราบ
สุดยอดจริงครับการที่เราได้มีโอกาสขับแรลลี่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่มีความงดงามแบบนี้ผมว่าอบอุ่นนะในความรู้สึกผมก็คือว่านี่คือเพื่อนๆแฟนรายการคนที่ติดตามกับเรามายาวนานในขณะเดียวกันเราก็ได้มีโอกาสพาพวกเขามาสัมผัสกับความสวยงามแบบนี้ตามธรรมชาติผมว่ามันเป็นความรู้สึกที่ สวยกว่าปกติ
หลังจากที่เดินทางมาได้สักพักตอนนี้พวกเราก็มาถึงที่หมายของเรากันแล้วล่ะครับซึ่งพวกเราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการอุทยานแห่งชาติปางสีดามาให้การต้อนรับและแนะนำข้อมูลที่น่าสนใจของที่นี่ให้กับพวกเราได้รับทราบกันอีกด้วยครับ
อุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับเรามีพื้นที่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่ครับเป็นหนึ่งในห้าพื้นที่ซึ่งรวมกันเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งที่สองของประเทศไทยนะครับลักษณะนี้จะเป็นป่าดิบแล้งผสมป่าดิบเขานะครับสภาพพื้นที่ของเรามีความอุดมสมบูรณ์สูงมากนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับเรามีผีเสื้อนะครับเป็นช่วงของเทศกาลผีเสื้อตั้งแต่มิถุนายนถึงกรกฎาคม มีผีเสื้อจำนวนมากกว่า สี่ร้อยสิบ ชนิดนะครับที่สามารถจะดูได้จากที่นี่นะครับ
หูนี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่แพรเนี่ยเพิ่งเคยเห็นผีเสื้อที่ใกล้ขนาดนี้แล้วก็เยอะขนาดนี้ด้วยเก่งเนาะ
สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับกับฝูงผีเสื้อจำนวนมากมายที่อุทยานแห่งชาติปางสีดาแห่งนี้ที่เรามาที่อุทยานแห่งชาติปางสีดาแห่งนี้ก็เพื่อทำกิจกรรมดีๆให้กับสังคมครับนั่นก็คือกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำแต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมดีๆกันนั้นตอนนี้มีกิจกรรมสะสมคะแนนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั่นคือเกมหาภาพสถานที่ท่องเที่ยว ถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวปุ๊บหยิบภาพแล้ววิ่งมาตอบว่าแหล่งท่องเที่ยวที่ว่านั้นนั่นคืออะไรคำใบ้ที่จะพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวนั้นน่ะมันจะต้องเป็นคำใบ้ที่ไม่ได้บอกโจ้งๆคืออาจจะพูดให้ต้องคิดนิดนึง
แท่งหินใหญ่ปักอยู่ในทะเลบริเวณปากอ่าวพังงา
นับ ไปแล้วครับ เขาตะปูครับ พี่ครับผมเอาตรงผมตรงนี้เลยผมขอตรงนี้นิดนึงจังหวะมันเป็นยังไงเมื่อกี้มันป๊าบมันยังไงครับพี่
ก็ผมเห็นแล้วไง
เห็นแล้ว
ผมไม่ถึง
ก็จะไปเฮ้ย มีคนมาดันเรา
ผมมันไม่ขึ้น
นี่
แกรนด์แคนยอนแห่งสยามที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีคือที่ไหน
โอ้โห โอ้โหไปแล้ว แล้วพูดคำว่า
อุบลราชธานี
ชื่อแกงว่า
สามพันโบกผมทำได้แล้วครับ
แม่คุณผู้ชมครับกับเกมหาภาพสถานที่ท่องเที่ยวจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มีล้มลุกคลุกคลานกันบ้างแต่ถือว่าสนุกจริงๆครับ
สะพานแม่น้ำแคว
น้ำตกเอราวัณครับตลาดอัมพวาครับ
ได้สะสมคะแนนแล้วยังได้ความรู้เกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวภายในประเทศไทยของเรากันอีกด้วยนอกจากสนุกสนานแล้วทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีเสื้อยืดนะครับมามอบให้กับเพื่อนร่วมโคจรของเราทุกคนเลยทีเดียวนะครับขอขอบคุณนะครับผมแต่วันนี้กิจกรรมดีๆที่เรามาที่อุทยานแห่งชาติปางสีดารอเราอยู่แล้วพร้อมกันหรือยังครับ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
กลับมาโคจรกันต่อครับเรายังอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้วกับสมุดโคจร Healthy Rally Trip ครั้งที่สองท่องเที่ยวผจญภัยเชิงอนุรักษ์พิทักษ์สิ่งแวดล้อมและขณะนี้พวกเรากำลังจะเตรียมตัวไปทำกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำกันครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการแบ่งให้พิธีกรแต่ละคนรับหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มส่วนใครจะรับผิดชอบกลุ่มไหนนั้นตามไปดูกันดีกว่าครับ
แล้วนี่เราทำอะไร
แป๊บนึงแป๊บนึง จับนี่ให้แป๊บนึงจับนี่ให้แป๊บนึง
จากหินให้อืม
เออจับไว้ให้ก่อนนะจับไว้ให้ก่อนนะ
แล้วนี่นี่เราเป็นหัวหน้าฐานตรงนี้เหรอ
จับจับ ใช่เป็นหัวหน้าฐานนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุง
เดี๋ยวเราลุยข้างในเลยนะ
เฮ้ยไม่ไม่พี่จับนี่ไปให้หนูก่อนเออจับแล้วยกขึ้นมายกขึ้นมา
จับไว้ก่อน เดี๋ยวขึ้นมาเอ๊บอ้าวโห
ขึ้นมาแล้วแล้วส่งต่อแล้วส่งต่อแล้วส่งต่อ ส่งต่อนู่นส่งต่อนู่น เก่งมาก
ทีมเธอมีหัวหน้าอย่างเงี้ยงานมันถึงไม่เสร็จทำไมเธอไม่เอี้ยวอย่างนี้เลยเนี่ย
ฮะ
เนี่ย เนี่ย
นี่ไงขาดพี่จ๊อบไปมันจะเกิดขึ้นได้ไงกับงานนี้ตบมือให้พี่จ๊อบค่ะ
น้ำครับน้ำน้ำครับน้ำ น้ำก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
เออแล้วนี่ทำอะไรครับ
โดกำลังผสมปูนครับ
ผสมปูน คุณทำเป็นเหรอ
ทำไม่เป็นครับอาโกทำให้ดูหน่อย
ได้ได้มาเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์โชว์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะน้ำรออยู่นี่รออยู่นี่ ธรรมะทแมงหน่อยเฮ้ย ธรรมะทแมงหน่อย เอาปูนเลยไหมครับ
น้ำครับน้ำ
ไป
น้ำ
เดี๋ยวผสมปูนก่อน
น้ำครับน้ำ
เอาเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโด
น้ำไหมครับ
หน้าที่ส่งน้ำของผมอะ เขาบอกงานเบาต้องให้ผมไม่ใช่เหรอ
โก
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
ผสมปูน
ไหน
ทำไม่เป็นอ่ะพี่ยังไงยังไงมันสูตรเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยมันจะยากกินอะไรเนี่ยนี่นี่นี่จักจักแค่นี้สบายแล้ว
แล้ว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 ส่วนผสมหินต้องใส่ยังไงอ่ะ
ถามพี่เขาสิเราไม่รู้เราถาม
เอาเดี๋ยวผมเดินไปถามแป๊บนึง ไปเดี๋ยวเอาเอาน้ำมากินหน่อย
อ้าว
เอาน้ำมากินหน่อย
หินไงโก โกหินใส่ไง
เออ
โกหินใส่
เอาน้ำครับน้ำน้ำน้ำโดดโดดโดดไปทางนู้นไปเรา ไป
โกหิน ไม่น่าเลยไปทักเขาเลยเดินอยู่ดีๆโอ้ยรับภาระแท้ๆ หัวหน้าครับอย่างกิจกรรมดีๆวันนี้ที่พวกเรามาทำนั่นก็คือการสร้างฝายชะลอน้ำประโยชน์ของฝายชะลอน้ำที่มีกับผืนป่าผืนนี้มีอะไรบ้างครับหัวหน้าครับ
ครับ ครับฝายชะลอน้ำนะครับมีประโยชน์อยู่สองสามอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือการดักตะกอนนะครับไม่ให้ลงไปสู่ลำคลองซึ่งจะชะลอการตื้นเขินนะครับ
อืม อืม อืม
อันที่สองก็คือเป็นการช่วยชะลอความชุ่มชื้นของน้ำที่ไหลมาเนี่ยกักเอาไว้ชุ่มชื้นกับผืนป่ารอบๆฝายเหล่านี้อันที่สามเลยก็คือเป็นแหล่งน้ำสำหรับสัตว์
อืม อืม
นะโดยเฉพาะในช่วงหน้าแล้งที่ขาดน้ำเนี่ยถ้าเรามีฝายก็จะกักน้ำเอาไว้
ครับ
ให้สัตว์ได้ดื่มกินได้ใช้นะครับสุดท้ายเลยก็คือว่าถ้าเรามีการสร้างฝายกักเก็บน้ำเอาไว้เราก็มีน้ำได้ใช้ตลอดทั้งปี
ฮะ อ
ครับนี่คือปืระโยชน์ของมันครับ
ม ผมว่าการใช้ประโยชน์ร่วมกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดป่าเป็นสมบัติของส่วนรวม
ครับ
ของคนทุกๆคนเพราะฉะนั้นใช้ทรัพยากรผืนนี้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่ามากที่สุดคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวดีๆแบบนี้เราก็มาทำกันเพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์แบบนี้กลับคืนสู่ผืนป่าผืนนี้อีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหัวหน้าด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับผม
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับแล้วนี่ไปลุยช่วยเขาต่อดีกว่านะครับหัวหน้าครับผม
ครับผมครับ
ไปครับผมเชิญครับผมไป
เรียกได้ว่าเป็นภาพที่เห็นแล้วทำให้รู้สึกอิ่มใจจริงๆครับกับการที่ทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจสร้างฝายชะลอน้ำกันในวันนี้ถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแต่ทุกคนก็มีความสุขที่ได้ทำสิ่งดีๆคืนให้กับธรรมชาติและภาพแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากขาดผู้สนับสนุนใจดีของเราขอขอบคุณโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ ซูซูกิเออร์ติก้า เอส แอนด์ พี และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับ และจากภาพความประทับใจนี้เองครับผมจึงอยากจะขออัญเชิญพระราชดำรัสในองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ได้พระราชทานให้แก่ประชาชนชาวไทยใจความตอนหนึ่งระบุว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำฉันจะสร้างป่า